สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆห้องชมพู่ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูอ๋อมมีเกมการศึกษามาฝากค่ะเป็นเกมสนุกสนุก เป็นเกมจับผิดรูปภาพหรืออีกอย่างก็คือหาจุดที่แตกต่างกันของภาพนะคะ คุณครูจะมีภาพ สองภาพที่คล้ายกันมากเลย ให้เด็กๆหาจุดที่ไม่เหมือนกันของภาพทั้งสองนะคะ เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันค่ะ
เด็กๆสังเกตดูนะคะ ภาพที่สองมีอะไรต่างจากภาพแรกบ้างคะ และมีกี่จุด จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ มีทั้งหมดสามจุดนะคะ เด็กๆหาเจอไหมคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ภาพคู่ต่อไปเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่สองมีอะไรต่างจากภาพที่หนึ่งคะ จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ภาพนี้ก็มีจุดต่างอยู่ด้วยกันสามจุดค่ะ หนึ่ง สอง และสามค่ะ ภาพคู่ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่สองมีอะไรต่างจากภาพแรกคะ จับเวลาค่ะ เด็กๆหาเจอไหมคะ เฉลยนะคะ ภาพนี้มีจุดต่างอยู่ด้วยกันห้าจุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราไปดูภาพคู่ต่อไปเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่สองมีอะไรต่างจากภาพที่หนึ่งคะ เฉลยค่ะ มีอยู่ด้วยกันห้าจุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ คุณครูมีภาพอีกคู่หนึ่งนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่สองมีอะไรต่างจากภาพที่หนึ่งคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลยค่ะ มีจุดต่างอยู่ด้วยกันห้าจุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ จับผิดภาพกันได้กี่ภาพกันคะ ใครจับผิดภาพได้ทั้งหมดถูกต้องห้าภาพเลย คุณครูให้ห้าดาวเลยค่ะ ใครจับผิดภาพได้ทั้งหมด สามภาพคุณครูให้สามดาวค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆรู้จักสังเกต เด็กๆก็จะจับผิดภาพได้หรือหาจุดที่ต่างกันของภาพเจอนะคะ มันเป็นคนช่างสังเกตนะคะเด็กๆ แล้วพบกันกับเกมสนุกๆในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย